มาโน่ดื้อ
อืม มาโนดื้อเหรอโอ้ยงี้คุมบีจีไม่ได้นะงี้
ดื้อ เออ
อืม
ก็เขาไม่เคยอยู่อะ
อ๋อ
เออ
อืม
มาโน่ไม่กล้าเปลี่ยนทีมเยอะ
อ่าใช่
เพราะ ผลการแข่งขันมันกำหนดชะตากรรมเขาด้วย
อ่าอ่า
ถูกไหม
ก็ถูกก็ถูกพี่ก็ถูก
ผลการแข่งขันกำหนดแต่ในของเราทำไมไปแล้วไม่ให้ลงต้องให้พัฒนาจะได้รู้ฟอร์ม
อืมอืม
รู้ฟอร์มแต่กูไม่ได้ทำงานต่อนะเว้ย
และที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่เจอกับทีมที่มันใกล้เคียง
อืมอืม
ใช
กัน
อืม
่
หรือมาเตะในบ้านเรา
อ่าใช่ใช่
ใช่
เราไปเยือนเขาด้วย
ใช่
อืม
เป๊ะไหมจำได้ไหม
เป๊ะ เป๊ะ
เออก็ทรงนั่นแหละ
ก็เขาแอคไปแล้วเมื่อตอนเข้ารายการ
ไม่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 ได้รู้สึกอะไรเพราะมันตรงบ่อย
อืม อ่ะทีนี้นัดที่จะเจอกับ ยู เอ อี พี่ธงมองไง ทีนี้เราไปดูตัวผู้เล่นกันหน่อยไหมก่อนจะไป
ได้
ยู ยี่สิบสามไม่ยาวเท่าไหร่เราขอชุดใหญ่ก่อนเลยพี่เปา
ครับ อืม
นะกับกับผังเอาเกมที่แล้วก่อนอ่านี่คือเกมที่แล้วนะพี่ธงพี่ธงจัดไว้นะ ประมาณนี้นี่คือสิบเอ็ดตัวจริง
ถือว่า เราเคยจัดก่อนแล้วเป๊ะไหมจำได้ไหม
เป๊ะ เป๊ะ
เออก็ทรงนั่นแหละ
ก็เขาแอคไปแล้วเมื่อตอนเข้ารายการ
ไม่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 ได้รู้สึกอะไรเพราะมันตรงบ่อย
อ่ะทีนี้นัดที่จะเจอกับ ยู เอ อี พี่ธงมองไง
ไม่ประตูเปลี่ยนแน่นอน
ประตู
อืมต้องเปลี่ยนต้องเปลี่ยน
อืม เอาใครดี
เออเออประตูพี่ว่า
ผมว่าควรเป็นสมพรยศนะ
อืมใจก็อยากเชียร์สมพรยศแต่พี่แต่พี่ว่าเขาเอากำพลแน่
เอาพี่ธงเอาพี่ธง อ่ะกำพล
อืม
กำพลนะอ่ะคู่เซนเตอร์แบ็กยังเป็นคู่เดิมไหม
คือเอาง่ายๆบอกคอนเซปต์ก่อน
อืม
มาโน่ไม่กล้าเปลี่ยนทีมเยอะ
อ่าใช่
เพราะ ผลการแข่งขันมันกำหนดชะตากรรมเขาด้วย
อ่าอ่า
ถูกไหม
ก็ถูกก็ถูกพี่ก็ถูก
ผลการแข่งขันกำหนดแต่ในของเราทำไมไปแล้วไม่ให้ลงต้องให้พัฒนาจะได้รู้ฟอร์ม
อืมอืม
รู้ฟอร์มแต่กูไม่ได้ทำงานต่อนะเว้ย
และที่สำคัญเนี่ยมันไม่ใช่เจอกับทีมที่มันใกล้เคียง
อืมอืม
ใช
กันหรื่อมาเตะในบ้านเรา
อืม อ่าใช่ใช่
ใช่
เราไปเยือนเขาด้วย
ใช่ครับ
อืม
อ่า
อืม
โอเคอ่าถ้างั้นก็แนวรับน่าจะยืนพื้นนะชุดนี้
เออต้องเปลี่ยนนี่ก็ได้ไม่เกินสั้นออก
อืม
ต้องเป็น
สุพนันเหรอ
สุพนันบ้าง
อ่าโอเค
อันนี้เปลี่ยน
อันนี้เปลี่ยนนะแบ็คขวานะ อ่ะทีนี้แบ็คซ้ายที่พี่ธงมองว่าแหมไม่เหมาะจะใช้อุ้มแล้วจะยังไงเดี๋ยวต้องเป็นอุ้มเหมือนเดิม
ต้องต้องเป็นอุ้มเหมือนเดิม
อ่ะโอเคเซนเตอร์แบ็คก็คู่นี้นะ
เซนเตอร์แบ็กอะใจพี่เนี่ย
อืม
อยากจะเอา เอเลสเดเลาะเลยแต่ว่าพี่ว่า
อืม
มาโน่ดื้อ
อืม มาโนดื้อเหรอโอ้ยงี้คุมบีจีไม่ได้นะงี้
ดื้อ เออ
อืม
ก็เขาไม่เคยอยู่อะ
อ๋อ
เออ
โอเคโอเค
น่าน่าจะเป็นชุดนี้แหละ
อ่ะโอเคแนวรับกับประตูเป็นชุดนี้นะอ้าวกองกลางพี่ธงสามคน
กองกลางเนี่ยพี่ว่าวีระเทพอยู่
อืม
อ่าที่เดิมนะ
ชนาทิพย์อยู่
อ่า
หาคนมาใส่ไป
อ่ะพี่โดนออก
อ่าลองเลือกสิ
อ่ะพี่โดนออกอ่ะพี่บอลเอาใคร
ต้องเป็นนิว
ธิติพันธ์
อืมต้องเป็นนิว
อืม
เพราะพี่เชื่อว่าพีระดลเนี่ย ในเรื่องของ เอ่อ ดี เอ็น เอ ไม่ตรงกับมาโน่ชัวร์ไม่ตรงไม่ตรงหลายครั้งแล้วไม่ตรง
อืมอืม เพราะว่า
เมื่อวานตุปีต่อก็คนแรก
ช่วงหลังก็ไปเล่นบุรีรัมย์ไง
อืม
ก็เหมือนสุภชัยอะ
อืม
ฟอร์มดีกับบุรีรัมย์แต่กับทีมชาติมันเหมือนมันยังแบบ
อืม ครับ
มันคือมากักอยู่
มันมันยังไม่คลิกอ่ายังไม่คลิก
เออเอออ่ะสามตัวรุกพี่ธงสามสุบเหมือนเดิมไหม
ไม่
อืม
ไม่ว่าพี่ว่าหน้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 ากองหน้าเนี่ยจะเป็นอาจจะเป็น อาจจะเป็นปรเมศ
อ่ะเอาสุภชัยออก
อืม
ครับ
พี่เปาขอปรเมศอาจวิไลลงไป แล้วข้างๆเหมือนเดิมนะสุภโชคกับสุพนัทสองพี่น้อง
พี่ว่าคนต้องเหมือนเดิมก่อนนะ
อ่า
อืมคนเหมือนเดิมก่อนแล้วก็เอาเอาสุพนัทมาฝั่งนี้นะมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
อืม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 
อืม
อ่าโอเค
เดี๋ยวมันต้องจงมือกันพี่พี่เดินไปกระซิบโค้ชอีกซวยเลย
เปลี่ยนเปลี่ยน
เปลี่ยนขอเปลี่ยนฝั่งได้ไหมไม่จริงเด็กมันมีเด็กมันมีสัมมาคารวะ
เปลี่ยนฝั่งเปลี่ยนฝั่ง อืม
จะเปลี่ยนเองไม่ได้ไง
มันไม่ไม่พละการ
จังหวะลูกเตะมุมมาดีหลอกแก้ๆเนี่ยครับโค้ชโค้ชโค้ชขอเปลี่ยนได้ไหม ก็เลยสลับได้ มันเด็กมันดีนะคู่เนี้ยมันก็เลยสลับซ้ายขวา
คุณรู้ได้ไงคุณรู้ได้ไงว่าคุณมีกล้องวงจรปิดในสนามพี่เหรอ
พี่มีกล้องวงจรปิดที่นั่น
อ่า ใครจะฟังก็ฟังใครจะฟังก็ฟังกูไม่ฟังคนหนึ่ง
เสียไปหลายตังค์ เออ
เราก็ไม่น่าถามเขา
เออเราก็ไม่น่าชงพี่ก็ลืมไปแล้วกล้องวงจรปิดหาอะไรเนี่ย
อ้าว นี่คือสิบเอ็ดตัวนะ
ครับ
ในความรู้สึกการคาดการณ์ของโค้ชธงธงชัยสุโกกีว่ามาโน่อาจจะวางแบบนี้
ครับ
อืม
ครับ
และเดี๋ยวรอดูว่าจะตรงกี่ตำแหน่ง
ครับ
ครับ
นะจ๊ะอันนั้นคือทีมชาติไทยชุดใหญ่นะโอเคผ่านไปเดี๋ยวรอลุ้นกันคืนพรุ่งนี้ตีหนึ่งตรง
ครับ
พรุ่งนี้นะ
พรุ่งนี้คืนวันอังคาร
โอเค
คืนวันอังคารตีหนึ่งตรง
เออเนี่ยอันเนี้ยเข้าใจ
เออ อันนี้เข้าใจแต่ถ้าคุณไปพิมพ์ว่าคืนวันที่ยี่สิบแปดตีหนึ่งตรงอ้าว
เข้าใจเลย
นี่เที่ยงคืนนี้ก็เข้ายี่สิบแปดแล้วไง
ใช่อ่านี่ไงนี่ไง
ถูกไหมบางทีคนสับสน
อ่าถูกต้องถูกต้อง
ตามนี้ตามนี้นะโอเคนี่คือตารางการแข่งขันก็ถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ เอ เอส Play เหมือนเดิมนะจ๊ะ
ครับ
ก็ใครสะดวกช่องทางไหนเชิญได้เลย
อืม
นะกับนัดสุดท้ายใน FIFA Day เดือนมีนาคมนี้นะยูเออีดวลกับไทยเรา
ครับ